ครับทุกคนวันนี้คุณจะทำความสะอาดเตียงนะผมไปดูกันดีกว่าว่าเตียงคุณจะสกปรกแค่ไหนครับผมไปดู โอเคมาวันนี้ก็จะทำอุ๊ยอีกสัตว์ ไม่อย่างงี้วันนี้จะทำความสะอาดเตียงกันนะ วันนี้ แต่ดูจากทรงแล้วค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะ โอเคขั้นแรกทำการหยิบไม้กวาดขึ้นมานะผม โอเคขั้นที่สองนะผม ทำการ ยกที่นี่ออกก่อน โอเคไปเริ่มยกกันเลย สภาพเตียงกูจะประมาณนี้ อืม มี หลายอย่าง มีขี้หนูมีขนหมา มีสำลี แล้วก็ มีทุกอย่าง นี่ก็ โอเคขั้นแรกนะครับผมต้องการ ตั้งสติก่อนนะผมกับภาพที่เห็นตรงหน้าผม การเอินเกินนะครับผมเราต้องทำการทำการเอาผ้าเนี่ยปัดฟูกก่อนนะผมเพื่อทำให้ฟูกเราเนี่ยสะอาดขึ้นนะผมเพราะฉะนั้น ไปเริ่มกันเลย โอ้โหดูฝุ่น ดูความสกปรก นี่กูหมักหมมไว้เป็นปีเลยมั้งเนี่ย เชี่ย หรือไม่ถึงปีวะ ไม่รู้อะช่างแม่งเถอะ เออคือ มันเยอะจนมัน มันแทบจะกลายเป็น ดินไปแล้วอะ โอเคจะยกออกไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นขออนุญาตยกออกสักครู่นึงนะครับผม วางกล้องแป๊บ ผม โอเคครับผมตอนนี้กลับมากันอีกรอบนึงนะผม กับไม้กวาดนะผม อาวุธในตำนานไม้กวาด ตกใจหมดเลย ตะกี้นี่อย่างกับสาวผี อีเหี้ยฟูกมัน ร่วงนี่หว่าตะกี้นี่ โอเค ขั้นต่อไปนะผม กวาดไอ้พวกเหี้ย นะครับ ให้มากองกันแล้วก็ค่อย เอาไปเททิ้งถังขยะ ทีเดียวนะครับผม นี่อย่าเหี้ยเลย ผลิตภัณฑ์อาหาร ช่างแม่งไม่ได้อ่านละขี้เกียจอ่าน โอเคครับผม กวาดต่อไป นะฮะ คือ เตียงกูมันก็อย่างนี้แหละ แล้ววันนี้ กูก็ไม่ไหวแล้ว จน พระเจ้าช่วย ฮ่า อ้ากูรวยแล้ว กูรวยแล้ว นั่นแหละครับผม ก็กวาดต่อไปนะฮะ เดี๋ยวดิ มันขนาดไหนที่ทำให้เตียงกูถึงกลายเป็นดินได้เนี่ย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเจอกับหลายสิ่งหลายอย่าง อุ้ย มึงเห็นปะ แม่ง เดี๋ยวดิ ศพหนูตาย เพิ่งเร็วๆนี้ด้วย โอ้โห โอเครู้สึกดีใจมากที่กูค้นเตียงขึ้นมาก่อน มันมีดินด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ยดินไอ้สัส แต่ที่กูสงสัยที่สุดเลยคือ ทำไมมันมีมีดอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นเลยเก็บมีดเอาไปก่อน นะ พระเจ้า เนี่ยไอ้พวกดินพวกนี้เอาออกไปให้หมด เดี๋ยวว่าจะทำตรงนี้ด้วย ยิบยิบใหญ่มุมเนี่ยจะเอา ฝุ่นเปื้อน พระเจ้า เฮ้ย โอ้ เหรียญห้าบาทที่ลิงเหรียญ ไอ้เหี้ยนี่ กูไป เอาตังค์ไปไว้นี่ทำไมอ่ะ นี่เตียงกูเนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่นับ อันนี้มันจากไหนไม่รู้ มนุษย์ เออโฮมรัน โอ้พระเจ้า โอ้โห เดินไปตรงนู้นอีก ตรงไกลตรงนู้น โอ้พระเจ้า โอ้ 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 โอ้เฮีย เดี๋ยวกูว่ากูจะทำความสะอาดพัดลมด้วยเนี่ย โอ้ยกูเห็นแล้วกูร้อนเลยว่ะ ไม่ได้เปิดพัดลมโอเคขั้นตอนถัดไปแล้ว คือการ อืมถูผู้ยี่เลยแหละโอเคมาเริ่มถูเลยเถอะ โอ้ลืมดูกล้อง โอ้โห โอ้โห นี่บ้านหรือที่อะไรเนี่ย ไม่รู้จักทำความสะอาดบ้างเลย กูสะบัดทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะ ชีวิตแค่โดนทำร้ายอะไรสักอย่างก็ไม่โดนทำลาย อ๋อ โอเค งั้นเนี่ย ส่วนโต๊ะนี่ก็ทำความสะอาดนิดหน่อย ปัดฝุ่น นิดหน่อย ฮ่า yes แค่นี้เราก็น่าอยู่แล้วนะครับ การทำความสะอาด การทำความสะอาดที่ดีนั้นจะต้องมีอุปกรณ์คู่ใจด้วยเสมอ การทำความสะอาดแบบคู่บ้านคู่เมืองคู่ไทย ต้องมีไม้กวาดด้ามมะพร้าว ถิ่นกำเนิดมาจากแม่ไอ้ฟูก โอเคนะครับผมทั้งหมดที่เรากวาดมาได้มันก็จะมานี้ ก็หนึ่งที่ตักขยะ ก็จัดไปเยอะนะ เออวะยังมีใต้พัดลมอีกด้วยวะ โอ้โห ไอสัตว์ โอเคครับผมตอนนี้เราทำการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผม ที่เหลือก็ทิ้งมันลงถังขยะยังไงให้พอดีนะผมเพราะว่าถังขยะตอนนี้เริ่มตันแล้วครับผม ก็ต้องขออนุญาตกดถังขยะสักครู่นะครับ อีน้ำอะไรวะอีน้ำอะไรวะอีอีโอเคครับผมต่อไปทำกัน เทไอ้ที่นี่ทิ้งลงไปถังขยะ โอ้ โอ้ เชี่ย เจ๋ง